ครึ่งถัง
นี่ครึ่งถังเลยนะครับโอ้กระมังตัวสวยมาก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ชิดเอาอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้กระมัง ฝ่ามือเลย <laughs> ปลาหมอ ไม่หลุด ชิดแค่หลังจากที่น้องชิดกลับไปแล้วนะครับที่ส่งงาน ถือว่าโอเคนะครับ อืม
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน
ครับผมสวัสดีนะนะที่มีใจรักกันตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผม นะครับน้องแมว มากับน้องครับผม น้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชิดครับผม
อ่าน้องชิดนะครับผมก็มาตกปลากันอยู่ที่คลองเก้าครับ ก็ วันนี้เหยื่อที่ใช้เราใช้กันคือ อ่ามีไผ่เขียวมีลำระเบิดมีขนมปังขาวนะครับ สามอย่าง แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟม แล้วก็ตอนนี้ผมมาถึงหมายนะครับ นี่ บ่ายโมงสี่สิบ ลงเบ็ดไปเก้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานเราสองคนนะครับว่า จะมีปลา ขาว เอาไปทำปลาส้มกันหรือเปล่าครับวันนี้ น้องชิดบอกว่ามาตามหากระมังเอาไปทำปลาส้มครับ ก็เพิ่งลงเบ็ดกันได้ครับครบ คนละสี่คันนะครับชุดแรก นี่ปลากินครับผม นี่นี่ปลากิน ดึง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 นี่ อาชิดคอย เงียบไปแล้วอ่ะ อยู่เปล่าวะ อยู่อยู่ครับ ครับ
กดหยุดนะพี่
อ่า นี่สภาพหมายนะครับจอดรถใต้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับว่า จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่าอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ น้าแมวด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับผม ของเก้าของเราพิพัฒน์นะครับ น้ำน้ำมาครับน้ำใหม่ ขึ้นเยอะเลย อืม <laughs> โหพันกัน
ไม่ไหวเลย
เบลเลอร์เลยอ่ะ อืม
สวย
อ่าสวยงาม สวยเลย
ได้สองแล้วพี่
เอาไปปลูกบ้านเราเหรอ
บอก ห้าต้นสี่ร้อยเก้าสิบอ่ะโอ้ยอยากแพง
ทำน้ำหอมไง
ครับ เราจะเอาไปปลูกอยู่สระสระที่นาผมมันแหละที่ผมขุดไว้อะ
อืม
อ่าตัวใหญ่
โอ้ ครับ ตัวสวยๆเลยครับผม
เปล่า ปลา
ก็เรียก
ปลาอะไรพี่
ปลาสร้อยนกเขาไหล อันโค้งเลยว่ะ อุ้ย ปลานิลมะปลานิลมะ
กระชังเอสวิงเมื่อกี้
อุ้ยท้ายรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปลานิล ปลานิลว้ายหลุด
ฮะ
เจ็ดเค
โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้โหติดปากนิดเดียว
หางแดงด้วยไม่ใช่
หลุดไปแล้วครับทุกคนปลานิลน่าจะตัวครึ่งโลละมั้งครับหางแดงเลย ติดมุมปากนิดเดียว กำลังให้น้องวิ่งไปเอาสวิงที่รถ หลุดเอ้ย เซ็งเลย กินเหมือนปลานิลเลยวะ ไม่ใช่ โอ้ กดแล้วนึกว่าปลานิลครับ ยอด ตกตกตกนะถ่ายรูปให้หน่อย หนึ่งสอง
ยังอยู่ยังอยู่
เปิดกล้องไว้ไม่ได้ปิดตั้งแต่ไหนกันนั่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม ครับมาพร้อมขี้กระปุ้นเลยนี่
หาอะไรไปทำกินกันดี
โค้งอ่อนอยู่แล้ว แล้วก็นักก๊อฟจะเอาส้มตำไปตำ
ใหญ่ใหญ่
โอ้ฟาว ติดคีบ
จะปาสั้นมากเลย เวลาปาดเนี่ย
โอ้
สวย
ก็ต้องอย่างนี้ ตัวบุกเอฟครับ
ไม่ใช่นั่นนะ พวก ยิบหรือโป่งเนี่ยอยู่นครไทย
เพราะว่าหลังมันมีอยู่แล้ว
แบบ
ไอ้แจ็คเนี่ยแจ็ค ที่แกทำเหยื่อ เจเคน่ะ
ใช่
โอ้ตัวใหญ่จริงว่ะ อืม โอ้ นี่ครับยังใหญ่เลยทุกคน โอ้ ฝ่ามืออ่ะ แจ็คโซนอ่ะพี่ซื้อมาใช้อ่ะ กินพันกระเด้งไม่อยู่ทำไม อยู่
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ครับ ครับเดี๋ยวมาส่งงานกันหน่อยครับเดี๋ยวน้อง เขาจะกลับแล้วนะครับ ผมยังไม่กลับก็เลยเดี๋ยวส่งงานกระชังของน้องก่อน อืม ครับโอ้ได้ปลากดตัวใหญ่ตัวนึงเลยนะครับ สวยงาม โอเคส่งงานก่อนนะครับหนึ่งกระชังนี่ครับฝีมือน้อง หวานมาก เหยื่อก็ใช้ถังเดียวกันนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะส่งงานของผมอีกทีนึงตอน กลับนะครับตอนนี้เดี๋ยวตกอีกสักชั่วโมงนึงครับตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วเดี๋ยวน้องก็ต้องกลับไปทำปลาก่อน เยอะอยู่นะเนี่ย
ปรากฏ ครึ่งถัง
นี่ครึ่งถังเลยนะครับโอ้กระมังตัวสวยมาก แต้มหนึ่งครับผม ครับ สวยเลยครับตัวนี้ อืม แต้มหนึ่งครับ แต้มครับผม หมายแต้มครับผม โอ้ตัวนี้กำลัง ฝ่ามือเลยครับ ใหญ่มากตัวนี้ครับ อืม หมายแต้มครับผม สวยเลยครับตัวนี้ อืม ครับ อ่าครับผมขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ เตรียม เก็บเบ็ดแล้วนะครับผม ผึ่งตะกร้อนะเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยดีกว่าครับ หลังจากที่น้องชิดกลับไปแล้วนะครับที่ส่งงานกระชังของน้องชิดนะครับอันนี้ เป็นกระชังของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปลากันครับ ครับ สวยงามเลยนะครับ ก็ ผมมาลงเบ็ดตอนบ่ายสองนะครับบ่ายสองกว่าๆนะครับจนถึงห้าโมงครึ่งก็เป็นเวลาประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่งนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับ อืม ก็เป็นคลองระพีพัฒน์คลองเก้านะครับผม คลองเก้าระพีพัฒน์ อ่า วังน้อยนะครับ ก็เลยอ่าโรงไฟฟ้าวังน้อยมานะครับ ก็สภาพหมายก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่หนึ่งต้นนะครับนี่แล้วก็จอดรถ ไม่กีดขวางการจราจรครับผม มีที่จอดกว้างขวางครับผม สำหรับวันนี้นะแม่ก็ต้องส่งงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ทริปหน้านะแม่ไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับเราพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ ภาพใหม่ครับ